นะครับ เส้นชัยจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ขอกล้องหนึ่งกล้องบันทึกเส้นชัยให้ผมด้วยครับ นักกีฬาพร้อม เอาละครับมาดูการวิ่งกระสอบชิงแชมป์ตำบลโอ้โหไปแล้วครับหมู่เจ็ดจะไปกินอะไรมา ไปกินอะไรมาโอ้โหนี่ก็ดีดแล้วครับดีดดีดดีดอาการนี้เขาเรียกว่าการดีดครับวนไปหนึ่งแล้วครับตอนนี้หมู่เจ็ดมาอยู่ที่หมู่หนึ่งตามมาตามมาแต่ไม่ติดติดครับเก้าก็ไม่ยอมนะครับตอนนี้เปลี่ยนเบอร์สองของหมู่เจ็ดครับโอ้โหนุ่งนิ่ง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 วิ่งไปยิ้มไปวิ่งไปยิ้มไปนะครับโอ้โหยังได้อยู่ครับนำโด่งนำเดียวเลยครับแล้วก็ตามมาด้วยอยู่ที่หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งว่ายังไงหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งไม่มีใครวิ่งตามใจเย็นเย็นใจเย็นหายใจหายใจหายใจด้วยหมู่หนึ่งครับตามมาติดติดดูหมายสามของหมู่เจ็ดนะครับหมายสามทำไงจะทำให้ดูนุ่งนิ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 ่งไม่ต้องรีบไปต้องรีบแล้วก็ไม่ต้องรีบตัวนี้ <laughs> ครับ